กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูพระมหาสิริราชธาตุนะครับผม อันนี้เป็นของวัดพระธรรมกายนะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงพ่อสดนั่งอยู่นะครับผม สีก็จะเป็นสีสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็จะมีเขียนปีพศนะครับผม สองห้าสี่ห้านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำมาจากไม้หรือหรือว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้ราคาหรือว่า รู้ว่าทำมาจากมาจากวัสดุชิ้นไหนนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ